แล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนสำหรับคนที่ทำนายหน้า TikTok หลายๆบัญชี สงสัยว่ายอดเงินสะสมก็คือตั้งแต่ทำมาเนี่ยยอดมันเกิน สามพันห้าร้อย เนี่ยมันจะถอนได้หรือเปล่า ผมก็ลองถอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาไม่ได้นับยอดสะสมตั้งแต่ทำมานะครับเขาจะดูว่ายอดคงเหลือเนี่ยมันเกิน สามพันห้าร้อย หรือเปล่า ถ้ามียอดกระปิดกระปอยเนี่ยเราก็กดถอนได้เลยนะครับ ส่วนแนวทางต่อจากนี้ก็คือเราโฟกัสหนึ่งช่องนะครับที่เราทำจะทำยาวๆนะครับ เสร็จแล้วก็มีเงินเข้าสม่ำเสมอ เราก็ยืนยันบัตรประชาชนอันนั้นนะครับ ส่วนบัญชีอื่นเนี่ยเราก็กดถอนนะครับถอนเรื่อยๆอย่าให้มันเกิน สามพันห้าร้อย แต่มันจะมีบางช่องเนี่ยนะครับเงินเข้าทีเกิน สามพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องยืนยันบัตรประชาชนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เราก็เลือกช่องนั้นเนี่ยเป็นช่องหลักนะครับ ก็มีอีกกรณีนึงนะครับที่ผมคิดว่านะครับถ้ายอดเราเกิน สามพันห้าร้อย แล้วมันให้ยืนยันบัตรประชาชนนะครับ แต่เราไม่ยืนยันเรากดถอนด้วย True Money เนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบแล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ